สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มีไก่ นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเนาะนะครับ เหลี่ยม ไก่ขี้ดีดนะครับ เหลี่ยม เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับ ร้อยสองจุดหกนะครับ อายุก็แปดเดือน ตัวนี้ไปต่อได้หน่อยเนาะ ไปต่อได้นะครับใครที่ ชอบไก่ ร้อยสองจุดหก นี่นะครับ เป็นไก่งอนจูเนาะ นะครับ งามไก่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครสนใจตักเข้ามาได้นะครับ เยี่ยมขี้ดีตัวนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับผู้มัน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับขอจะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม